สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดสเวตเตอร์มี hood รวมชายหญิงเกรด B นะคะ ลูกค้าจ๋า
จ้ะ
เป็นงาน USA ล็อต ซี ไอ นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา สี่พัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ห้าสิบบาทจ้า
แต่แต่อีกแล้วเหรอคะพี่นาง
แต่อีกแล้วเราแต่เช้าเลย
ทำไมเราแต่แต่แต่ทั้งวันเลยวันเนี้ย
แต่ทั้งวันเลยนะคะ ลูกจะเป็นเพลงแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะจะติดอ่างอยู่แล้วแต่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 
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าวันนี้อีกแล้วสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นมาให้
จ้ะ อ่า
ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเรานะคะ ลูกค้าจ๋า สี่พัน ไม่ขาย
ไม่ขายอีกแล้ว
สามพันเก้าร้อย ก็ไม่ขาย
ไม่ขายอ
ลูกีค้าจ๋าสมาชิกบัคค่ะเอาไปเลยค่ะลูกค้าในราคา
ก
สองพันเก้าร้อย บาท จากต้นทุน ห้าสิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าเหลือเพียง
ค่ะ
สามสิบหก บาทค่ะ
เหลือสามสิบหกบาทเท่านั้
ใช่ค่ะ
นลูกค้าจ๋าช็อตนิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียวนิดเดียวลูกค้าค่ะ
ช็อต นิดหน่อย จำจำสคริปต์ไม่ครบ
ขออภัยด้วยนะคะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเราแบบว่าคืนกำไรให้ลูกค้ากับลูกค้าสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตั้งแต่รายการแรกนะคะ ลูกค้าจ๋าจนถึงรายการสุดท้ายนะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นยั่วๆวันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าได้เห็นกันจุๆไปเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าห้ารายการด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์ไปไหนนะคะ ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันเด้ออย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อลูกค้าจ๋ารำคาญกระบอกกันเด้อ
จ้ะ ไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะลูกค้าไม่ต้องบอกก็ได้
ร้องเพลงร้องเพลง
ฟังก่อน ฟังกันก่อนลูกค้าดูกันก่อนนะคะ
ฟังกันก่อน ใช่ค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าบรรยากาศแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวลูกค้าจ๋ากับสเวตเตอร์มี
จ้ะ
hood ของเรา ลูกค้าจ๋าเป็นงานมี hood นะ ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เรียกได้ว่ามีคละมาให้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะส่วนใหญ่จะเป็น free size เนาะพี่นางค่ะคือใส่ได้เลยทั้งชายทั้งหญิงนะคะใส่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลย ค่ะ ได้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยจริงลูกค้าจ๋าเหมาะมากนะกับบรรยากาศแบบนี้ลูกค้าจ๋าต่างจังหวัดนะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ ค่ะ ค่ะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ สมุทรสาครก็เริ่มเย็นแล้วเหมือนกันนะ
อ่าเย็นๆนิดหน่อย
ใช่ช่วงเช้าๆนะคะ ลูกค้าจ๋าช่วงเช้าๆคืออากาศแบบว่าเริ่มเย็นแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ใช่แล้วนะคะ
หลากหลายลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นนะคะบัคจัดให้นะคะสำหรับสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ
ถูกต้อง อ่าลูกค้าค่ะสุดคุ้มมาก
คุ้มจริง
สุดคุ้มจริงๆเหลืออะไรนะคะพี่นาง
ค่ะ สองพันเก้า
โอ้โหจากเท่าไหร่นะคะ
สี่พัน
ป๊า
ป๊าด
ลูกค้าค่ะลด
คุ้มมาก
ลดเยอะกว่าราคาส่งอีก
ใช่แล้ว
ราคาโปรโมชั่นบัคเท่านั้นลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าขอบพระคุณหัวใจรัวๆนะคะลูกค้าจ๋ารักก็กดไลค์ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็ก่ดไลค์นะคะลูกค้า
อ่า อา โอ๊ย กดยังไงอะพี่นาง
กดยังไง
กดโกรธเหรอคะ
กดกด
กดโกรธเหรอคะ
อ่ะขำๆนะคะลูกค้าจ๋าขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าหลากหลายรายการนะที่เราจัดโปรให้ลูกค้าจ๋าสิบรายการลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนนะคะลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนได้เลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ สุดคุ้มมาก อ่าแอบกระซิบได้ไหมตัวเนี้ยพี่นาง
ว่า
ราคาโปรก็คุ้มแล้ว
ค่ะ
มีราคาเหมาอีกนะ
ป๊า
มีราคาเหมาไปอีกลูกค้าค่ะคือคุ้มมากอะ
ด ค่ะ คุ้มจริง
ป้าอยากขายคนเดียว
ป๊าดอยากขายคนเดียว
ขายคนเดียวไปเลยพี่นางค่ะราคาเหมาเหมาไปอีกลูกค้าค่ะทักเข้ามาสอบถามได้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะลูกค้าจะมีแบบว่าราคาหลากหลายนะ
จ้ะ
ลูกค้าเอาตั้งแต่ step แรกเลยสองหมื่นค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล
step แรกนะคะลูกค้าจ๋าซื้อครบ
้ ว
สองหมื่น ค่ะลูกค้าจ๋าพร้อมเป็นสมาชิกกับบัคเลยลูกค้า step ต่อมาค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเป็นเซตค่ะราคาส่ง
ค่ะ อ่าได้เหมือนกัน
สิบกระสอบยี่สิบกระสอบห้าสิบกระสอบขึ้นไปนะคะป้า
สิบกระสอบขึ้นไปโอ้โห โอ้โหมีหลากหลายราคาลูกค้าจ๋า
ใช่นะคะลูกค้าจ๋า step ถัดมาค่ะลูกค้าจ๋า
ยังไงคะพี่นางคะ
ราคาเหมาเหมือนที่กล้วยบอก
เออ เหมาไปเลยลูกค้าค่ะ
เหมาไปเลยลูกค้าจ๋าไม่อยากให้ใครรู้
จ้า
ฉันซื้อของที่นี่คนเดียวฉันไม่อยากให้ใครขายเหมือนฉัน
อ่า ใช่
ฉันเหมาไปเลยค่ะ
อ่าเหมาไปเลยค่ะลูกค้าจ๋า
เหมาเหมาค่ะใช่แล้วเรามีราคาเหมา
รวยๆอย่างเรานะคะต้องเหมาอย่างเดียวพี่นางค่ะ
ใช่แล
เหมาเหมาไปเล้ยรวยคนเดียวไปเลยลูกค้าจ๋า
ว ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าพูดกันถึงเรื่องสเวตเตอร์แล้วห้ามพลาดกันเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ ยังไงคะพี่นาง
ผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้
ถูกต้อง
แล้วลูกค้าคือสวยมาก
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเกรด B ก็จริงนะแต่ว่าลูกค้าดูความแบบว่าลูกค้าดูสิคะ
โอเคนะหนูว่า
โอเคเลยนะลูกค้าเอาไปขายแบบแปดเก้าก็ได้ตัวละร้อยก็ได้
โอเค ใช่ ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ
ได้หมดเลยลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
ใช่ชอบตรงนี้
เรื่องไซส์ก็โอเคด้วยนะคะ
อ่าไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปอ่ะพี่นางก่ลางๆใส่ได้เลยทั้งชายทั้งหญิงชอบตรงนี้ลูกค้าค่ะ
ใช ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าสินค้าเป็นงานเกรด B นะคะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์บริษัทบัคเราเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีเดือนสุดท้ายของปีแล้วลูกค้าจ๋าได้ยินแว่วๆมา
ค่ะ ว้า
ลูกค้าจ๋าคือมีแบบว่ามีคนมากระซิบลูกค้าจ๋าบอกว่ากระซิบเบาๆนะคะลูกค้าจ๋าวันที่สิบสองเดือนสิบสองบัคเขามีกิจกรรมดีๆให้ลูกค้าทุกท่าน
กระซิบเบาๆเหรอคะพี่นางคะ ค่ะ ค่ะ อ่า
ลูกค้า
ยังไงเนาะ
อย่าลืมเข้ามาพี่ก็เองพี่เองก็ไม่รู้นะ
ค่ะ ยังไม่ทราบเนาะพี่นางค่ะ
ไม่รู้นะคะลูกค้าจ๋าว่าเขาเป็นยังไงกัน
อ่าอยากรู้อยากรู้อยากรู้เหมือนกันลูกค้าค่ะ
ใช่ นะคะ ใช่แล้วลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะวันที่สิบสองเรามีนัดกัน ลูกค้าจ๋าวันที่ สิบสอง นะคะ ลูกค้าจ๋า สิบสอง สิบสอง นะ เรามีนัดกันลูกค้าใหม่ก็ได้ลูกค้าเก่าก็ยินดี
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมกับบัคเรานะคะ ลูกค้าจ๋าแจกฟรีหรือเปล่า
จ้า
เอ๊ะยังไง
เอ๊ะยังไงนะ
เอ๊ะยังไงนะ
เอ๊ะยังไงยังไง
ทำให้ลูกค้าสนสงสัยแล้วก็หายไป
อ่า ได้ค่ะต้องมีต้องมีสักอย่างลูกค้าค่ะต้องมีสักอย่างหนึ่งนะคะสิบสองเดือนสิบสองนะคะลูกค้าค่ะ
ต้องมี ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีจริงมีแน่มีแน่นอนนะคะ
อ่าแต่จะเป็นแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ
ลูกค้าจ๋าสิบสองเดือนสิบสอง ใช่ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมาพบกับเรานะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตอนนี้หนูบอกได้แค่นี้เพราะหนูเองก็ไม่รู้
ถูกต้อง
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะหนูเองก็ไม่รู้
คือไม่ใช่ไม่อยากบอกลูกค้าค่ะรู้แค่นี้
ค่ะ ใช่
รู้มาแค่นี้นะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋ามาต่อกันที่สเวตเตอร์มี hood ค่ะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋ามี hood ใส่แบบว่าได้ทุกโอกาสนะ จะหน้าหนาวก็ได้ หน้าร้อนก็ได้ ลูกค้าจ๋าแดดออกฝนตกค่ะ ลูกค้าจ๋าอากาศเย็นค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้ตลอดเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะชอบตรงนี้คือขายได้ทั้งปีพี่นางค่ะเพราะว่าคุมแดดคุมลมคุมร้อนได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้
นะคะบ้านเราประเทศไทยเรานะคะคือใส่ได้ใส่ได้ทุกทุกฤดูเลยสำหรับตัวนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าประเทศไทยเรามีสามฤดูนะคะ ลูกค้าจ๋า
ครบเลย
ครบเลย
เอาง่ายๆต้องใส่มีฮูดทุกฤดูอ่ะพี่นางค่ะเอาจริง
ค่ะ ร้อนก็ได้
ใช่ค่ะ
หนาวก็ได้
ค่ะ
ฝนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าใส่ได้ตลอดค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นจะหนาว ไม่จำเป็นจะอ่าร้อนไม่จำเป็นจะฝน
จะฝนค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อคลุมที่ต้องมีนะคะลูกค้าจ๋า
อ่า
แล้วก็ใส่ได้ทุกวัยด้วย ลูกค้าจ๋าไซส์ก็โอเค
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ายิ่งตอนนี้นะเขามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้วคุ้มมากลูกค้าค่ะ
คุ้มจริง
สี่พันเราไม่ขายสี่พันไม่ขายเราขายเพียงแค่
ค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะต้นทุนห้าสิบเราไม่ให้
ป๊า ด ไม่ให้
ให้เป็นแค่สามสิบหกบาทลูกค้าสามสิบห้าได้ไหมพี่นาง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
สามสิบหก สามสิบห้าประมาณนี้
สามสิบหกสามสิบห้าสามสิบห้าสามสิบหก
ลูกค้านำไปขายสี่สิบบาท
เอาบวกค่าขนส่งอ่ะห้าสิบจ้ะ
กำไร ขายห้าสิบ
ขายห้าสิบ
ขายห้าสิบเท่าเดิมเท่าเท่าต้นทุนเดิมนะ
ใช่ ใช่อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้
โอ้ย ค่ะ
เราไปดีกว่า
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้เราคร่าวๆหมดเวลาแล้วนะลูกค้าจ๋า
เอาหมดเวลาแล้วค่ะพี่นางค่ะ เอา
ลูกค้าจ๋าอันนี้เราขออนุญาตรีวิวคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์มี hood รวมชายหญิงเกรด B นะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ นะคะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล ราคา สี่พัน บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้เดือนนี้นะคะ
ค่ะ
เรามีโปรโมชั่นให้นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สี่พัน เราไม่ขายลูกค้าจ๋าสี่พัน
ไม่ขายค่ะ
เราไม่ขาย สมาชิกบัคค่ะรับไปเลยในราคา สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ จากต้นทุน ห้าสิบ บาท ลูกค้าจ๋าลดเหลือ สามสิบหก บาทยั่วๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บักระเบิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามไว้อีก สอง ช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ